คนมักจะถามไง ไอ้ตัวความคิดที่มันเป็นพลาสติกจนกลายเป็น มันกลายเป็นวัฒนธรรมขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดจากเรื่องราวเหล่านี้เราเริ่มต้นจากว่าการมาฮอมเนาะฮอมกอยแล้วก็ ในวัฒนธรรมของทั้งสองทั้งอีสานแล้วก็ทางล้านนาจะมีตัวนี้เป็นตัวสำคัญ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังฝังอยู่นะครับ มันจะเป็นคำพูดตรงนี้ ในส่วนในความเป็นปัจจุบันของเราเนี่ยเราก็เคลื่อนไหวผมก็เคลื่อนไหวทางเชียงใหม่ เวลามีกิจกรรมอะไรเนี่ยเราไปภาษาเหนือที่ว่าเราจะไปถึงกันเติมกันนะอันนี้ก็ถือว่าพี่เป็นพี่ก็เลยมาหาให้เกียรติมาให้น้องก่อน
แม่นครับคือปกติอีสานแล้ว
ครับ
พี่น้องเว้ากันเวลา พูดกันจะเอาบุญเอาศีลเนี่ยเรียกว่าบุญเอาศีลเนาะ ตุ่มโฮม อ้ายต้องไปหาน้องก่อน เพื่อ ในฐานะอ้ายที่เป็นผู้ใหญ่ก่อนโตก่อน ก็จะไปหาน้องเพื่อ เว้ากันคุยกัน อันนี้ผมอาจจะพูดสองภาษาเนาะสร้างหัวมันเพราะผมพยายามทำ
ได้
linguistic turn เอาภาษาตัว ทำน้อยทางเหนือก็ภาษาตัวล้านนาเนาะ พยายามจะเอาคืนขึ้นมา เพราะมันหายไปตั้งแต่ปี 2446 ตั้งแต่เริ่มมีการประกาศตั้งกระทรวงศึกษาธิการก็มีการบังคับ ให้คนทั่วประเทศเนี่ยต้องเรียนภาษาไทยแล้วก็ให้ลืมภาษาตัวเอง ฉะนั้น ทางเหนือก็จะมีภาษาตัวล้านนา
ตัวล้านนาตัวเมือง
ตัวเมืองอย่างอีสานก็จะเรียกว่าตัวทำน้อย ฉะนั้นไอ้ตัววรรณกรรมตัววาทกรรมที่รัฐพยายามบอกก็บอกว่าอ๋อเพราะว่า คนเล่า จารึก ตัวหนังสือนี่ไว้หนังคุ้ยหนังคุ้ยนี่ไม่ใช่คำหยาบนะครับ คือควายครับ หมาก็เลยคาบไปกิน ฉะนั้นตัวหนังสือมันเลยสูญหาย ตั้งแต่นั้นมาตัวคำน้อยซึ่งเป็นตัวอักขระตัวอักษรที่ใช้กันอยู่ก็หายไป แต่มันถูกพัฒนาให้ไปเป็นตัวทางพิธีกรรมก็คือตัวจารึกลายๆสำหรับพระ คนทั่วไปสามัญก็ไม่ได้ใช้ ฉะนั้น ในการมาตุ้มมาโฮมเนี่ยก็คือเรามาคุยกัน ว่า เรื่องราวต่างๆที่มันเคยเป็น collective อยู่แล้วเนี่ย มันจะทำยังไง ซึ่งผมกับรุ่งโรจน์นี่ ก็ถือว่าเป็น พี่น้องสืบสายเลือดกันมาโอ้ยเกือบ30 ปีเนาะ
ใช่ครับ30 กว่าปี
30 กว่าปี
เราเจอกันในรูปแบบ
ในรูปแบบของศิลปินกับนักวิจารณ์ด่ากัน มาก่อนในรูปแบบของนัก ปฏิการทางศิลปะมาเจอกันปรึกษาว่าจะทำยังไง จนกระทั่งมา ในช่วง โค้งคุ้งของแม่น้ำเราก็ได้ลงปฏิบัติงาน ใน พื้นที่ของแต่ละคนในช่วง10 ปีหลังมานี้เนาะจะว่าไปแล้ว
ใช่ใช่
ครับ
มันเริ่มต้นในยุคปี 2530 มาสำหรับศิลปะบ้านเราที่มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ว่ามันจะเป็นแบบเดิมไม่ได้ละคนในรุ่น
อืม
2530 นะตั้งแต่นั้นขึ้นมาเราเห็นว่าเฮ้ย เหมือนเรารู้เรื่องของ ความเคลื่อนไหวของโลกมากขึ้นเนี่ยเราจะเป็นในลักษณะแบบเดิมจะรับใช้ไปไม่ไหวก็ทำแล้วมีการโต้เถียงกันยุคนั้นเยอะนะ
อืม
แต่เราโต้แล้วเราก็อย่างผมก็แยกกลับไปทำที่เชียงใหม่หลังจากนั้นเลยนะ ทำก็หาทาง ที่สนองตอบตั้งแต่ตอนเด็กๆเพราะว่าศิลปะมันมากกว่านั้นเนี่ยมันมากมันจะต้องแบบ คือเราอยู่อุปถัมภ์ที่เราเริ่มต้นจากว่าเราที่มันมีอะไรเป็นรูปธรรมกับ ชุมชนกับชีวิตจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่แบบในภาคส่วนเล็กๆจากห้องเล็กๆหรือในเฉพาะวงการเฉยๆมันน่าจะมีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของคน แล้วก็สังคมที่เราอยู่ด้วยนะถ้าเราสื่อมันเป็นตัวหนึ่งที่แบบมันเป็นทัศนะหนึ่งในการสื่อสารของเราโดยภาษาศิลปะเนี่ย
อืม
เราเชื่อที่เรามาเรียนเพราะเราเชื่อว่ามันกระทบกับกระแสสำนึกจิตใจ
อืม
เปลี่ยนแปลง บางรูปแบบที่ศิลปินเริ่มมีทัศนะโดยอารมณ์ส่วนตัวของตนเนี่ย
อืม
แล้วมันส่งต่อด้านอารมณ์และความรู้สึกตรงนี้ไปมันทำให้เกิดหลายเรื่องซึ่งตรงนี้ถ้าว่าไปก็คงต้องว่าไปจนนานมาก35 ปีแล้วจนมาถึงวันนี้นะผมว่ามาถึงในจุดหนึ่งนะที่ว่าสิ่งที่ทำในเรื่องของเฮือนโบราณที่เรามากันวันนี้แล้วก็เดินทางมาประเทศเพราะว่าเห็นว่า มันน่าจะต้องออกมาคุยกันบ้างแล้ว
อืม
เพราะว่าเราคิดว่ามันมีเราจับจากประเด็นที่เอาเรื่องเฮือนที่มันมีความหมายที่กว้างและอยู่ใกล้ตัวของมนุษย์เราทุกคนที่สุด
อืม อืม
ก็เลยชวนพี่มาคุย
คือ ครับก็ คือประเด็นสำคัญของงานของรุ่งโรจน์ผมก็เห็นตั้งแต่ชุดอนัตตา กับอัตตา
อัตตานัตตายุคสอน
อัตตาอนัตตาฉะนั้นคือ ผมเห็นงานเขาเขียนบน
ผ้าใบ
เป็น ผ้าใบแล้วก็หลังจากนั้น
มี texture
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีชุดต่อที่เอาไปแสดงในกลางทุ่งที่เป็น
ชุดวิหารประชาชนนะ
วิหาร
ไปแสดงกลางทุ่งเรา ช่วงนั้นมีในเรื่องของกรณีเชียงใหม่ก็มีกรณีในเรื่องของวิหารเยอะนะมีการจำลองวิหารไปทำโรงแรมเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นข้อถกเถียงอะไรกันเยอะครับ
โอ้นี่เรื่องใหญ่มาก
เรื่องใหญ่แล้วเรา มันมีการพูดคุยสนทนาผมก็ผลักดันให้เกิดการวิจารณ์แล้วก็ไม่ใช่วิจารณ์มันก็มีการจัดประชุมเพื่อหารือในทางของเสวนาหลายๆรอบสุดท้ายเราก็เสนอทัศนะเราเองในส่วนนี้ว่าจริงๆนั่นแหละวิหารมันอยู่ที่ตัวมนุษย์แล้วก็ทัศนะที่เราสร้างแล้วก็ทำเรื่องของวิหารประชาชน
ใช่ซึ่งผมคิดว่างานชุดนี้เนี่ย คือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ จะบอกว่าเป็น landscape ของ รุ่งโรจน์ที่ ดิวตัวเองกับเรื่องของความเป็นชุมชนละ และผมก็มองว่าอันนี้คือการดึง ความเป็น ศิลปะออกมาจาก พื้นที่รั้วของในหอศิลป์แกลเลอรี่คือในขณะที่เขาพูดถึงสิ่งที่เป็นจิตรกรรมของล้านนาแต่เขากลับเอามาตั้งอยู่กลางทุ่ง เอามาให้มันอยู่ในกลางแจ้งมาเปิดมิติมาทะลวงพื้นที่ของการแสดงที่เรียกว่าหอศิลป์กับพิพิธภัณฑ์ออกมาให้มันปะทะกับลมแดดของผู้คนจริงๆซึ่งผมว่ากลิ่นอาย รุ่งโรจน์ที่จะมา ย่ำเข้าสู่พื้นที่ของแนวความคิดเชิง collective มาตุ่มมาโฮมมาทำงาน อยู่กินรวมหมู่กับชุมชนเนี่ยมันเริ่มจาก พื้นดินอันอุดมตรงนี้มากกว่า ที่มันเป็นการ breaking down ของความหรือว่า ความเป็นหอศิลป์กับพิพิธภัณฑ์และอีกในหนึ่งผมคิดว่า ความได้เปรียบของรุ่งโรจน์ก็คือ เขาเป็นผู้นำชุมชน ด้วยสปิริตของผู้นำชุมชนสปิริตนี้ไม่ใช่เรื่องของ อะไรนะแต่ผมคิดว่าในแง่ของ คือมันมีแนวคิดในความเป็น collective มาตั้งแต่ไหนแต่ไร โคตรเหง้าเราตระกูลเขาด้วยมั้งใช่ไหม
ใช่ครับตระกูลผมเป็นนักปกครองตั้งแต่เล็กตั้งแต่รุ่นปู่ย่ามาก็นำชุมชนผู้คนมาจากเมืองยองครับ แล้วเราก็เป็น ตระกูลก็เป็นผู้นำชุมชนยาวมาจนถึงปัจจุบัน
แสดงว่าเป็นคนยองด้วยใช่ไหมครับ
เป็นคนยองครับน้องสาวผมก็ยังเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำชุมชนอยู่ครับเขาเรียนจบมาแล้วครับซึ่งคงจะอยู่ในสายเลือดนั้น
ครับ
เดี๋ยวจะเพิ่มเติมในเรื่องของงานการชนนิดนึงก็คือว่ามีผลครับพี่เพราะว่าในวันเปิดเนี่ยผม ทำเหมือนการเฉลิมฉลองวิหารใหม่
อืม
แต่เป็นงานประติมากรรมเรานะในตัวนั้นและชาวบ้านก็เห็นมันก็จะมีแบบ
อืม
เหมือนมีมหรสพมหกรรมต่างๆของชาวบ้านเราจัดงานขึ้นคนก็มาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็พบเห็นว่าไอ้การเชื่อมโยงสิ่ง ที่มันมีอยู่แล้ว กับสิ่งที่มีใหม่ มันเกิดความคิดจากตรงนั้นและมันก็เป็นแรงที่ส่งต่อจากชุดอื่นๆที่ต่อมาอีก
คือประเด็น คือจริงๆแล้ว กับรุ่งโรจน์ ผมเขียนถึงเขาแค่ เข้าใจว่าสองครั้ง
สองครั้ง
สองครั้งโอเคต้นฉบับ ลายมือผมมันก็ไปอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วล่ะเพราะไอ้ความไม่มีตังค์ก็เลยขายลายมือทิ้งไป ก็จริงๆแล้วถ้าผมมีก็อยากเอามาให้แต่จริงๆไปตามเอาอยู่ที่ห้องสมุดแห่งชาติออสเตรเลียที่แคนเบอร์รานะครับถ้าอยากได้
ไปตาม
ก็ไม่มีแล้ว คือประเด็นที่ผมอยากพูดก็คือ รุ่งโรจน์ใช้ ผมใช้คำนี้คำว่าสุนทรียสามัญชนหรือว่า Plebeian Aesthetics ซึ่งมันเป็นอาวุธอันเดียวที่ประชาชน ได้ใช้เพื่อในการต่อรองกับระนาบของวัฒนธรรมของรัฐ ในขณะที่รัฐมีพื้นที่ดีมีเงินสนับสนุนมีบทบาทมีอำนาจ แต่รุ่งโรจน์ใช้ กลไกศิลปะทางวัฒนธรรมของแบบ ชาวบ้าน มาเป็นตัว negotiate ฉะนั้นสุนทรียสามัญชน เป็นสิ่งที่ ควรจะฟูมฟักควรที่จะพูดถึงให้มากเพราะว่าคำนี้เป็นคำเก่าด้วยแหละ คือ ในสมัยกรีกในสมัยโรมันเนี่ยคำนี้ถูกใช้มาแล้วเพราะว่า ชาวบ้าน ไม่มีกลไกไม่มีอาวุธที่จะไปสู้กับนักรบของโรมันสิ่งเดียวที่เขาจะทำก็คือ ปืนผาหน้าไม้มีดพร้าธรรมดาเขียนรูปดาบเขียนภาพวิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้ชนชั้นนำได้เข้าใจได้เห็นฉะนั้น Plebeian Aesthetic หรือว่าสุนทรียสามัญชนมันใช้ได้ตลอดและบ้านเราก็ไม่ได้เคยพูดถึงสิ่งเหล่านี้เราก็จะไปตัดว่างานชาวบ้าน มันไม่ถูก glorify แต่ตรงนี้นี่ผมคิดว่า รุ่งโรจน์เองไม่ต้อง ไป เสาะแสวงหาเพราะมันอยู่ในสายเลือด ของคนยองอยู่แล้วจริงๆคนยองเป็นคนที่ไม่ยอมใครนะครับ
ใช่ครับ
แต่เสือกไม่พูดเอง
วิธีต่อต้านมีหลายวิธีไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้มันมีกระบวนการหลายอย่าง เหมือนถูกฝึกมา
<laughs> ไม่ได้ต่อไปคนยอมต้องพูดเพราะ มีความเป็น resistance ด้วยตัวมันเองเพราะพลังแค่ศิลปวัฒนธรรมอย่างเดียวมันไม่พ้นมันต้องเสริมกลไก การนำเสนอแบบอื่น เข้ามางั้นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการนำเสนอผมไม่อยากเรียกว่างานของรุ่งโรจน์เป็นงานนิทรรศการ แต่ผมคิดว่ามันเป็นลักษณะการ represent อะไรบางอย่าง แล้วเขาพูดถึงในพื้นที่ จิตวิญญาณของพื้นที่จิตวิญญาณของผู้คนจิตวิญญาณของตัวตนเขาเองด้วย ฉะนั้น สมมติว่างานชุดนี้ไปแสดง ในไซส์ของมันจริงๆอำนาจ authority มันจะสูงมาก ในขณะเรามาแสดงในนี้เราก็จะเห็นมิติของมัน แต่นั่นแหละในเมื่อความเป็น urbanize มันเรียกร้องให้คนได้เห็นภาพของการ exhibit เราก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้มานำเสนอได้ งั้นผมคิดว่าการแสดงตัวตนเนี่ยมัน ในยุคนี้เนี่ยมันหลุดไปจากการนิทรรศการ มันไม่ใช่นิทรรศการแต่การ represent การนำภาพแทนจิตวิญญาณ ในเรื่องของชุมชนในเรื่องของอะไรต่างๆมาพูด
ครั้งนี้ผมมาเป็นตัวแทนของชุมชนเป็นโบราณ
ครับ
ที่นอกจาก ที่จริงเนี่ยสิ่งที่มันขยายขอบเขตบางอย่างไปในตัวเนี่ยในการที่เข้าไป research ไปทำความรู้จักไปทำสิ่งที่เขามีแต่ว่าในธรรมชาติของนักวิจัยเนี่ยมันแค่ติดแค่งานวิจัยแล้วก็นำเสนอแค่นั้นแต่นี้เราเนี่ยเราได้ใจของเจ้าของบ้านได้ปัญหาได้ต่างๆเนี่ยเรามาในนามมันเป็นวิธีการ
อืม อืม
เรียกร้องจากรัฐ ด้วยกระบวนการทางกฎหมายด้วยนั่นคือเรารวบรวมเรามีกลุ่มน้อยมีชุมนุม
อืม
มีข้อเรียกร้อง เราจะคุยกันดีๆก่อน นะว่า เราเดือดร้อนกันอย่างนี้นะกับสิ่งที่ปัจจุบันเงินถูกรื้อกระบวนการต่างๆเราจะขับเคลื่อนตรงนี้ไปเพื่อให้สู่อย่างน้อยให้จบในเรื่องที่เงินมันจะควรจะอยู่ก่อนที่มันจะหมดไป
อืม
นะมาครั้งนี้ก็คือ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนสำหรับในวงการเพราะว่ามันก็ต้องถอยมาในวงการในส่วนหนึ่งให้ได้รับรู้นะแต่ว่าในส่วนขับเคลื่อนข้างนอกเนี่ยเยอะมากเยอะมากแล้วก็มีเกิด ตลอดเวลาหลายองค์กรเราก็ หลายอย่าง มันก็ เป็นประสบการณ์เช่นว่าทำในระดับของเทศบาลยังไม่ได้ก็ต้องขยับ
อืม
ไปเรื่อยๆแต่ว่าชุมชนเรากลับหนาแน่นขึ้นนะเรามีขยายเขตเข้าไปในจังหวัดต่างๆเลยหมายถึงว่าจำนวนเฮือนที่เหลืออยู่เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเรารวบรวมได้ในระยะเวลา 4-5 ปีเนี่ยเป็นจำนวนเฮือนที่เข้าร่วม เป็นกระบวนการรู้จักการรวมตัวได้ด้วยวิธีแบบ เขาเรียกว่าใจเดียวกันในเรื่องของเรามีเฮือนเป็นตัวหลักแล้ว
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดต่างหากสิ่งนี้มันแค่ส่วนหนึ่งนะแล้วก็ อย่างน้อยเนี่ยมันมีสื่อทางออนไลน์หลายอย่างที่เป็นตัวร้อยรับสิ่งเหล่านี้ทุกคนก็จะมาเราถึงทำตัวเป็นศูนย์มันเป็นในนามของศูนย์อนุรักษ์เลยนะเราก็มาวันนี้ถึงเชิญ พี่ปองขวัญมาด้วยเดี๋ยวเราคงจะคุยกันในภาคเสวนาในส่วนนั้นนะครับ
อืม อืมอืม
เรา ส่วนนี้เราคงจะต้อง ขอพี่ต่ออีกนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าสู่เสวนา
ก็ คือผมเห็นด้วย อย่างยิ่งกับกระบวนการ ที่รุ่งโรจน์ทำในด้านหนึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นลักษณะของ artistic research ก็ได้ จริงๆบ้านเราเนี่ย ไม่ค่อยใช้กระบวนการนี้ในการศึกษาค้นคว้าเท่าไหร่ เพราะว่า ความเป็นอัตตาของศิลปินมันสูง ไม่พยายามที่จะ แบ่งปัน ความสามารถให้คนอื่นผมคิดว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย มี artistic skill มี artistic ability มี artistic สูงทุกคนแต่เราถูกกดทับด้วย authority บางอย่าง ฉะนั้นผมคิดว่าการที่รุ่งโรจน์เข้าไปเนี่ยมันทำให้ทุกคนเป็นนักปฏิบัติการทางศิลปะไปพร้อมๆกันรุ่งโรจน์ไม่ใช่ศูนย์กลาง แต่รุ่งโรจน์เป็นตัว contribute เป็นผู้เผย อันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ครับ